หลายคนนะคะที่ทานฮอทอนโคเอนไซม์ คิว เท็น แล้วรู้สึกว่าหายใจไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน รู้สึกว่าหายใจอิ่มหายใจเต็มขึ้น แล้วก็สงสัยว่าถ้าทานต่อเนื่องมันจะเกิดอันตรายต่อตับหรือว่าต่อระบบของร่างกายไหม จะมีสารตกค้างไหม เนะให้คำตอบแบบนี้นะคะว่าฮอทอนโคเอนไซม์ คิว เท็น ที่ทุกคนซื้อไปจากที่ร้านเนสัตตะนะคะ เป็นฮอทอนที่สกัดมาจากสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ เป็นสารสกัดที่ไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังผ่าน อย.แล้วก็ผ่านโรงงานที่ได้มาตรฐานเป็นระบบการสกัดแบบชีวโมเลกุลค่ะ ซึ่งคำว่าชีวโมเลกุลก็คือว่าเมื่อเรากินเข้าไปร่างกายสามารถที่จะสลายได้โดยที่ไม่ทิ้งสารตกค้างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการเหนื่อยอ่อนแรงกล้ามเนื้อหัวใจทำงานไม่ดี หัวใจโตหัวใจมีปัญหาหลอดเลือดมีปัญหาระบบการไหลเวียนของเลือดไม่ดีฮอทอนโคเอนไซม์ คิว เท็น จะเป็นตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยฟื้นฟูระบบการทำงานของหลอดเลือดและหัวใจ ซึ่งมีงานวิจัยรองรับอยู่หลายฉบับมากเลยค่ะ